ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีกับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Dream of Macau นะทุกคน ความใฝ่ฝันของมาเก๊าก็ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะไปเล่นละไม่พูดเยอะแล้ววันเนี้ย ก็วันนี้ลอเรนพกทุนมาที่ 2,500 นะทุกคน 2,500 แต่ว่าหัวลอเรนบังแล้วหนึ่งโอเค เอาหัวไว้ไหนดี เอาไว้ตรงนี้ละกัน แต่เวลาเข้าฟรีเกมมันก็จะบังอีกไหมอะ หรือว่าจะไว้ตรงกลางดีนะ ไว้ตรงนี้ดูก่อนละกันนะทุกคน โอ้โหทุกคน ก็คือไม่ได้เล่นเกมนี้นานนานพอสมควร ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนลอเรนก็ เล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ไปดูตารางเวลาการแตกแบบลอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ อยากเล่นตามลอเรนอยากเล่นที่เดียวกับลอเรนนะลอเรนก็เล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ หาลิงก์ไม่เจอจริงๆ ก็ search ไปเลยว่า Megagame 65 ก็ได้นะทุกคน ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย น่าจะเจอหมดแหละ Megagame ตามด้วยเลข 65 นะทุกคนก็นั่นแหละเราเล่นอยู่ที่นั่นนะ ก็คือช่วงนี้ยังไม่มีที่จะเล่นอื่นที่ใหม่อะทุกคนคือตอนนี้ก็คือยังเล่นที่ 65 ยังจ่ายอยู่ก็เล่นที่ 65 ไปก่อน เดี๋ยวอนาคตถ้ารอเล่น มีที่ใหม่เล่นเดี๋ยวรอเล่นจะแนะนำทุกคนละกันเอาเป็นว่า ที่รอเล่นแนะนำทุกคนก็คือเล่นเล่นจริงแล้วก็จ่ายจริงอะทุกคนเล่นจริงจ่ายจริงแปลกๆปะ ก็คือเล่นได้ก็คือจ่ายจริงแบบนี้แหละทุกคนที่จะพูด อุ๊ย พูดเยอะไปหน่อยตังเหลือ700 what the fuck มันใช่เลย เอาแล้ว Golden Time เล่นกูแล้วไหมวันเนี้ย เอา เอ้ยยังไง เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าหัวบังงงมาก ขึ้นมา1,500แล้วทุกคน โอ้โห นึกว่าจะหมดสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วนะวันนี้ โอ้ทุกคนได้อยู่นะได้อยู่เพราะว่าหลอกตัวเองทั้งนั้นเลยคำว่าได้อยู่เนี่ย โอ้โห ลงไป700ได้ไงเนี่ย เลี้ยงไข่เราหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ลอเรนก็จะถนัดเล่นทุนว่ะ เล่น bet 100ขึ้นตลอดเลยนะทุกคน100 bet 100ก็รู้สึกว่า bet 100มันแตกกว่าขี้เกียจไล่ bet แหละ แต่ว่า แนะนำว่าอย่าเล่นตามนะทุกคนคือลอเรนเล่นไม่รู้ว่ะคือไม่อยากแนะนำให้เริ่มที่ bet 100เหมือนลอเรนเพราะว่า ลอเรนไม่รู้ว่า ทุกคนมันจะเหมือนลอเรนไหมไง ค่อยๆไต่ bet เอาก็ได้ทุกคน แต่คือลอเรนชอบ bet 100ไปแล้วอะโอ้โหเห็นปะ เห็นปะ bet 100หมดเร็วเหมือนกันนะทุกคน300แล้ว what the fuck อุ้ย เฮ้ย ใช่เหรอ ทุกคน เอาละ <laughs> รู้เหลืองนะทุกคน รู้เหลือง อ่ะ อุ้ย ได้อยู่ 700ละ โอ้โห วายมาสวยวะ เหมือนเลี้ยงไข่รอเรนเลยนะทุกคน เหมือนแบบ พอตังเหลือน้อยก็เพิ่มขึ้นมาให้อีกนิดนึง เพื่อให้เล่นต่ออย่างเงี้ย เอาดิ วัดกันไปเลยข้าง ให้มันรู้เรื่อง ให้มันจบๆ ก็เมื่อวานรอเรนเล่นได้เยอะอะทุกคนก็เลย กล้าที่จะเล่นเบ็ด100กระทุน 2,500 นะทุกคน แต่พูดถึงจริงๆมันก็เล่นได้ไม่กี่รอบเองอะ ไม่ถึง100ด้วย ไม่ถึง100รอบ นั่นแหละ ก็อย่าบ้าระห่ำเท่ารอเรนนะ <laughs> เตือนแล้วนะ อุ้ย สวยว่ะ โอ้โห เป่าเงิน โอ้โห ขาดเป่าเงินช่องแรก โอ้โห น่าเสียดายจัง เห็นป้ามันเลี้ยงไข่รอเรนชัดๆเลยว่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้รอเรนเล่นเกมให้ทุกคนดูต่อไปนะคะทุกคน ฝากกดไลค์หรือว่าใครที่แบบว่าไม่มีอะไรจะดูก็กดซับไว้ก็ได้นะทุกคน กดติดตามไว้ เผื่อไม่มีอะไรดูก็ดูรอเรนพูดผิดๆถูกๆโชว์ก็ได้ <laughs> ก็นั่นแหละนะคะทุกคน ก็ฝากกดติดตามคนละ1ติดตามแล้วก็คนละ1ไลค์ด้วยนะคะ อุ๊ย แบตเหลือน้อยตลอดเลย เดี๋ยวคนจะอดดูหน้ารอเรนซะแล้วนะ อู้ดูดีทุกคน ก็คือสู้ชีวิตมากนะ ตอนนี้ก็คือสู้ชีวิตมากอะ งงกับตัวเองเหมือนกัน ดูดิ มันลงไปหลักร้อยแล้วมันก็มาขึ้นหลักพัน อุ้ย เข้าปะ เข้า โอ้ ถึงไม่เข้าก็มีลุ้นต่อนะทุกคน เข้าเหอะ ขอร้อง เข้าเถอะ เอื้อ ไม่เข้า โอ้โห นึกว่าจะเข้าแล้ว แล้วตังทุนก็จะหมด งงมาก ฉันงงมากนะ โห ทุกคน โอ้โห หรือเพิ่มเบ็ดไปเลย รอเล่น ก็คือเพิ่มเบ็ดก็คือหมดตัวจริงๆนะรอบเนี้ย โอ้โห เล่นพอประมาณนะทุกคน ดูดิ ก็คือเบ็ด100ก็รอเรนก็ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะได้ตลอดอะ ขนาดรอเรนเล่นเองรอเรนยังกลัวเลยเนี่ย แต่มันคือรอเรนกล้าเล่นเพราะว่าเมื่อวานรอเรนได้กำไรไปเยอะไง ก็คือใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกคน ใช้สติในการเล่นด้วยนะ 800 นี่เคยลงไปสุดต่ำสุดก็คือ300ใช่ไหม อ่ะ ยังไง จะขึ้นไหม เฮ้ย มาหน่อย ลดช่องแรก อุ้ย สวยดิ โอ้โห ไหลอยู่นะ ไหลจนวายหมดเลยนะเมื่อกี้ เนี่ย เห็นปะ คือลงไป700-800แล้วมันก็ขึ้นมา1,800 1,700 1,600 1,500อย่างเงี้ยตลอดเลย ก็คือรอเข้าฟรีเกมอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย คือแตกนอกก็คือ หวังไม่ได้แล้วไหม <laughs> ถ้ามันจะแตกนอกน่าจะแตกนานแล้วนะทุกคน ฉันเหนื่อยมากนะ มาหน่อยเหอะ โอ้โห ก็คือจะไม่มาก็คือให้หมดไปเลยไง จากที่ จะได้เปลี่ยนเกมนะทุกคน <laughs> โอ้โห คือทุกคนเราเล่นแบบว่าเล่นแบบนี้นะ แบบ วันหนึ่งถ้าเล่นแตกแล้วก็คือจะหยุด ยังไม่เล่นต่อนะ จะเปลี่ยนวันค่อยมาเล่นใหม่ หรือว่าใครยังไง แต่ก็เคยเล่นนะแบบ วันหนึ่งแตกหลายครั้งอะ แต่แบบหลังๆก็คือไม่ค่อยว่างไงทุกคน ฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ ล้อเล่นล้อเล่น อุ้ยสวย ก็คือแตกนอกไปเลยนะเมื่อกี้ <gasps> ก็แตกนอกไปเลยสิคะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ยังพูดว่าไม่หวังกับการแตกนอกแล้วนะ ก็คือไหลยับเลยอะ โอ้โห ถ้ามีตัวคูณนี่ก็คือบึ้มบั่ม โอ้โห 5,800 โคตรสวย ช็อตเมื่อกี้สวยว่ะ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนเราใช้กำไรเล่นละ ก็คืออบอุ่นใจละหนึ่งตอนนี้ อบอุ่นใจอยู่นะทุกคน <laughs> เพราะว่าเราบอกว่า 2,500 แต่เราแตกมา 6,000 แหละ หรือว่าเราจะหยุดวะทุกคน สวย คิ้ว สวย มาดี โอ้โห ไม่ไหลแล้ว โห ขอฟรีเกมหน่อยเหอะ เราเลยรู้สึกว่า Dreams of Macau อ่ะ คือเข้าฟรีเกมแล้วโหดนะทุกคน คือดุมากอ่ะ ก็คือ 4 ตัว 15 หมุนอ่ะ เกมอื่นมันปกติ 4 ตัวมันจะ 8 หมุน อย่างแมวอ่ะ 4 ตัวก็ 8 หมุน แต่ Dreams of Macau ก็คือ 15 นะ โอกาสแตกก็คือเยอะอยู่นะ เข้าฟรีเกมอ่ะ โอกาสเกลือก็พอๆกันนะทุกคน <laughs> ก็ นั่นแหละ ว่าไปตามเนื้อผ้านะ แต่เราเรียนว่ามันโหดนะ แต่ตอนนี้ หรือว่าเราเรียนจะเปลี่ยนเบ็ดดีทุกคน ฟรีเกมไม่มา งงมากนะ ทำไมไม่มาสักที ไปซื้อหน่อยละกันไม่เข้าสักทีซื้อไปเลยละกันวัดเบ็ด วัดเบ็ดวะวัดใจไปเลย แต่ซื้อแค่เบ็ด50นะ เพราะว่าตังค์ไม่ถึงเบ็ด100โอ้โหทุกคน มาปะ มาเหอะ ขออีกหน่อยนึง มาอีกสักนิดนึง โอ้ยตั้ง12หมุนนะทุกคนได้อยู่นะ ตอนนี้คูณ7ละ ก็คูณ8เลยสิจ๊ะ ก็คูณ8ไปเลยสิคะ โอ้โห ขอเถอะ ขอเถอะนะ free spin ไม้นี้ก็คือซื้อ โห ตอนนี้ยัง700อยู่เลยนะทุกคน ขาดทุนเปล่าวะ ขาดไหม <laughs> ขอร้องนะ อย่าขาดทุนเลยนะ โอ้โห มาหน่อย อุ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ อีกนิดนึงนะทุกคน อีกนิดนึงจะเท่ากับที่เราซื้อแล้ว 3,700 นะ ตอนนี้ 3,600 ละ อุ้ย ชิปมาช่วงแรก ชิปมาหน่อย ไม่มา 1,700 นะ โอ้โห เหมือนเราจะได้กำไรนิดหน่อยนะทุกคน ไม้นี้ เปล่าวะ เอ้ย ยังไง รอบสุดท้าย โอ้โห ขาดชิปช่องแรก โอ้โห ไม่งั้นก็บึ้มไปแล้ว ไม่งั้นก็บึ้มบั้มไปละ เอาไงดีทุกคน หรือว่าเราจะหยุดที่ 10,000 ดี หยุดที่ 10,000 แหละ ไม่น่าจะไปต่อไหวละ กลัวเหลือเกิน คือมันเข้าฟรี โอ้โห นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆเมื่อกี้ โอเค ทุกคน เลิกที่ 10,000 นะ ก็พกมา 2,500 ถ้าคิดดูก็คือคุ้ม กำไรประมาณ 7,500 นะ ได้อยู่นะ ว่าไม่ได้นะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้รอเล่นพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรอเล่นเป็นครั้งแรกนะ รอเล่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูนะคะทุกคน สำหรับวันนี้รอเล่นพอแล้วเหนื่อยอ่ะ เกมนี้มันแตกโหดนะแต่ว่า วันนี้มันไม่มาเท่าไหร่แต่ยังไงก็ซื้อก็ได้กำไรนะ free spin รอบนี้ก็โอเคเลยแหละโอเคทุกคนสำหรับนี้รอเล่นพอแล้วนะคะ ไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคน ไปละบ๊ายบาย